ก็ตอนนี้จะมีออกตลาดนัดตามตลาดนัดแล้วแต่ว่าที่ไหนที่เราไปแล้วพอจะได้ตังค์มั่งเพราะบางที่เราไปแล้วมันเราสู้สู้ตลาดของเขาไม่ได้เพราะว่าตลาดของเขาบางทีต้นทุนขนมของเขามันถูกของเรามันต้นทุนแพงกว่า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เส้นทางซะกาตเราชวนท่านผู้ชมมาพบกับครอบครัวกำพร้าอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ คุณสุเบดะห์ซันสมันเธอสามีเธอเสียเมื่อสิบปีที่แล้วมีลูกน้อยอยู่สามคนในช่วงเวลานั้น เธอมีอาชีพค้าขายครับ ไปตามตลาดนัดต่างๆรับขนมรับสิ่งของต่างๆเนี่ยไปขายด้วยกับ การที่มีลูกถึงสามคนเธอต้องดิ้นรนต่อสู้ขายรถซาเล้งเล็กๆนะครับ เ, เพื่อที่จะได้มีรายได้มาเยียวยาดูแลลูกน้อยทั้งสามคน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เส้นทางซะกาตในวันนี้เนี่ย เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับหญิงสู้ชีวิต คนนี้เนี่ยเพื่อให้ได้เห็นถึงความ อดทนต่อสู้ทั้งๆที่มีอุปสรรคอย่างมากมายในการดำเนินชีวิตแต่เธอก็ไม่ท้อแท้ ทั้งๆที่เธอมีปัญหามากมายมีหนี้สิน แต่ด้วยกับเธอเรียนรู้อิสลามเธอมีศาสนาจึงทำให้เธอเนี่ยเข้าใจดีว่าการอดทนนั้นรอถึงความสำเร็จในอนาคตข้างหน้า เธอจะได้รับมันในความสำเร็จของลูกๆนั้น เรื่องราวของ ซูเบดาจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมกันครับ
Rasulullah, Rasulullah, you are the only one, the messenger. Oh,
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุไบดาบุญศรีค่ะ
oh. You know it can get hard.
สามีเป็นอะไรเสียชีวิตอ่ะ
โดนไฟดูด
นะนาน
จ้ะสิบปีแล้วค่ะ
มีลูกกี่คนครับ
มีลูกสามคนค่ะ
มีลูกสามคนนะ
จ้ะ
เอ่อตอนนี้ค้าขายขายอะไรทำอะไรเล่าให้ฟังสิ
ตอนนี้ ตอนนี้มันก็จะมี
เริ่มต้นขั้นตอนของมันทำไง
ก็ตอนนี้จะมีออกตลาดนัดตามตลาดนัดแล้วแต่ว่าที่ไหนที่เราไปแล้วพอจะได้ตังค์มั่งเพราะบางที่เราไปแล้วมันเราสู้สู้ตลาดของเขาไม่ได้เพราะว่าตลาดของเขาบางทีต้นทุนขนมของเขามันถูกของเรามันต้นทุนแพงกว่าอันนี้เราไปเสียค่าที่ร้อยหนึ่งแล้วอันนี้เรามาคิดแล้วกลับแล้วว่าเหมือนว่า เราเราเข้าไปแล้วก็ค่าน้ำมันค่าอะไร
มีกี่นัดอะที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ขายที่ช่อฟ้าที่หนึ่งแล้วท่าเยฟาะที่หนึ่งแล้วก็ ยอเซฟเก่า เสาร์อาทิตย์แล้วก็ท่านาเฟาะตอนตอนวันพุธด้วยกับวันเสาร์แล้วก็ไปบัตตาโลวันจันทร์แล้ววันพฤหัสเราก็อาจจะว่าวันพฤหัสเราหยุดวันหนึ่งตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนว่ามีขนมด้วยแล้วก็ผัดไทยขายไปด้วย
รับขนมจากที่ไหนบ้างมีที่ไหนบ้าง
ขนมก็จะมีของคุยนะที่หนึ่งแล้วก็เค้กวายรูปที่หนึ่งแล้วก็พวกอสุรอเข้าตูปะฟ้าตรงสุเหร่าช่อฟ้าที่หนึ่งแล้วก็มีพวกไก่เชียงของโรบิอาที่หนึ่ง แล้วก็มีน้ำพริกเผาอะไรที่มันมีพอที่จะหาเป็นเงินได้เราก็หามาขายทุกอย่างจะเป็นปลาบูดูน้ำพริกทุกอย่างที่เราคิดว่าได้เงินถึงอาจจะได้นิดหน่อยมันก็ผสมผสานกันอย่างละนิดละหน่อยได้บาทสองบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ผสมกันหลายๆตัวมันก็ยังพอได้ไปวันๆหนึ่ง
ลูกสามคน ขายของไม่พอไหม
ถามว่าพอไหมที่เราขายขายมาเนี่ยสมมติว่าเราขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเวลาเวลาเคลียร์เงินให้เขาเนี่ย แทบจะไม่ไม่ไม่พอเลยเพราะว่ากำไรมันน้อยมาก
ตอนเนี้ยนะ
เราก็อาศัยว่ามีมูลนิธิช่วยประทังชีวิตเราไปได้มั่ง มี
เคยเคยต่อรองกับเจ้าของสินค้าไหมว่า ขอชั้นในราคาพิเศษ
อันนี้ไม่เคยคุยเลยเพราะว่าเขาเขาส่งในราคานี้คือก็ให้เราให้ไปหากำไรเอาเอง
เราเนี่ยเลี้ยงลูกสามคนมาสิบกว่าปีเนี่ยได้ประสบการณ์อะไรบ้างกับการดูแลลูก
ก็ได้ประสบการณ์ก็คือว่า หนึ่ง คือเรากลับเราออกไปขายของเช้ามืดเนี่ย เรากลับมาเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องมาดูแลลูกเป็นบางอย่างบางครั้งเขาทำเองได้มั่ง บางอย่างเราก็ต้องเสื้อผ้าเป็นบางครั้งบางคราวบางครั้งก็ซักเองบางครั้งเราก็ตากบางครั้งเราก็ทำเองแล้วแต่ว่าลูกจะว่างหรือไม่ว่าง แล้วก็มีงานบ้านและไหนจะดูแลพ่ออีก บางทีพ่อไม่สบายก็ต้องเอาพ่อไปหาหมอบางทีตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนพ่อไม่สบายโทรมาก็ต้องพาเขาไปถ้าไม่มีคือว่าถ้ามีพี่ชายอยู่เพราะก่อนพี่ชายอยู่โคราชพี่ชายจะมาไม่ได้ ก็จะเป็นเราคนเดียวที่ขับรถใหญ่ได้เพราะพ่อเวลาหอบก็ไม่สามารถที่จะนั่งรถมอเตอร์ไซค์ได้
พ่ออายุเท่าไหร่แล้วฮะ
หกสิบกว่าเวลาเขาหอบเขาเขาเป็นมากนะแบบตัวเขาจะ
อืม
ไอแล้วหน้าเขาจะแดงแล้วมันจะโยนมากก็คือว่าเราให้เขานั่งมอไซค์ไปไม่ได้ถ้าระหว่างเราขับแล้วเขาซ้อนเราก็มีรถเราก็เพราะเรามันดึกตีหนึ่งตีสองเราก็ต้องเอารถใหญ่ออกไปบางทีก็ไปเฝ้าเขายันสว่าง
อืม ครับลูกๆเป็นคนไงตั้งแต่ไหนมีใครบ้างฮะเล่าให้ฟังที่คนโตชื่อ
คนโต คนโตชื่อรุษดีรุษดีก็จะแบ่งเบาภาระแค่เรื่องเวลาเลิกเรียนมาปุ๊บเขาก็ไปซ้อมบอลก่อนพอซ้อมบอลเสร็จมาเขาก็จะช่วยพ่อแม่ เก็บของกลับบ้านแล้วมายกลงจากรถช่วยเอาขึ้นบ้านบางส่วนบางทีวันเสาร์อย่างวันเสาร์เช้าอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไปช่วยยกของลงถ้าเขาไม่ได้ไปเรียนพิเศษเอ้ยไปเรียนฟัดดูอีน
อยู่ที่ไหนมัวอาร์ตป่ะ ถึงไหน
แล้วก็มีลูกคนที่สองคนที่สองเนี่ยคือเขาไปไม่ได้ตื่นเช้ามาเขาก็ต้องไปเรียนฟัดดูอินที่ช่อฟ้าเพราะเขาเข้าเร็วนี่ก็กลายเป็นว่าเราก็ขายของคนเดียวแล้วก็เก็บของแล้วก็กลับบ้าน มาถึงแล้วก็อาจจะทำนู่นทำนี่งานบ้านที่เราเหลือๆอยู่บางทีเราก็ไม่ไหวเราก็นอนบางวันบางทีออกไปขายของมึนหัวเวียนหัวเราก็ต้องสู้เพราะว่าขนมเรารับมาแล้วถ้าเราไม่ออกขายขนมมันก็จะตุนอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะขาดทุน
อืม เห็นว่าลูกคนที่สองอยากจะเรียนแพทย์
ใช่
เขาอยากจะเป็นเป็นอะไรเป็นหมอ
ใช่ เป็นหมอ
ฮะ
เป็นหมอ
ฟาริดา
ปาริดา
อืมอยากจะเป็นหมอเรียนดีไหมเรียนดีไหมเขาปกติเขาเรียนดี
ใช่ เขาถามว่าเขาสนใจนะเขาสนใจเรียนบางบางอย่างเขาอาจจะไม่เก่งพอแต่บางอย่างเขาก็กระเตื้องและสนใจ
อ่า อืม
ในบรรดาสามพี่น้องจะมีเขาน่ะหัว
อืม
อกอ่าหัวดีดีกับเขา
อินชาอัลลอฮ์
ก็ลำบากอยู่สงสารมะ เวลา <coughs> แดดออกฝนตกมะก็ยังไปขายของให้ทน แล้วพอกลับมาก็บางครั้งก็เตรียม น้ำอะไรอย่างนี้ให้มะแล้วก็เก็บที่นอนให้มะเพราะว่า
อืม
เวลามะกลับมาจากบ้านน่ะ มะเขาก็ จะสดชื่นแบบบ้านโล่งอะไรเงี้ยถ้าบ้านมันรกมะเขาก็จะแบบ อึดอัดเขาแบบเหนื่อยมาแล้วเขาก็มาเห็นบ้านนี้เขาก็เครียด
อืมเราก็ช่วยดูแล
ใช่ก็ น้องๆพี่ๆก็ช่วยกันบางครั้งก็ไปช่วยมาเก็บของบ้างไป ช่วยขายบ้างเป็นบางครั้งเพราะว่าบางครั้ง เวลาว่างพวกหนูก็ไม่มีเพราะว่าต้องไปเรียนตอนประมาณทุ่มหนึ่งก็ต้องไปพิเศษไปเรียนเพิ่ม มาเขาก็คุยเป็นบางครั้งแต่บางครั้งมาเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากพูดออกมาเพราะว่าเขาพูดบางครั้งเขาก็น้ำตาไหลเขาจะทนเอาไว้ในใจ อยากจะเป็นหมอ
อืม
เพราะว่าเผื่อมาไม่สบายมาก็จะได้ดูมาได้ หนูก็ ขอยาซากันเราคอยรันที่ช่วยชีวิตพวกหนูแล้วก็ครอบครัวเอาไว้ ใช่แล้วหนูก็จะเป็นหมอให้ได้ด้วย ชีวิตกำลังของหนูหนูจะพยายามตั้งใจเรียนให้ได้เกรดดีๆ
ถ้าเขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นหมอก็อยากให้เขามีอนาคตที่ไกลๆเพราะว่า กีของเขาอะอยากให้ลูกหลานน่ะ แบบเหมือนกับแบบว่ามีงานที่เป็นข้าราชการ
อืม
ติดติดในครอบครัวไว้มั่ง คนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ไม่ได้ว่าขอหมดแต่ก็ขอให้แบบว่าคนใดคนหนึ่งได้รับข้าราชการสักคนหนึ่งสองคนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราได้มีซื้อบ้านต่อพี่ชายอยู่เพื่อเรายังผ่อนส่งเขาแต่ว่า เงินเงินก้อนนี้คือพี่ชายเขาไม่ได้เรียกร้องว่าจะต้องเอาเลยจะต้องอะไรคือมีก็ทยอยให้เขาไปพอเราได้มีเงินตรงไหนแล้วก็ให้เขานิดนิดหน่อยหน่อยผสมผสานกันไปจนกว่าเราจะหมด
ค้างอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ค้างอยู่สามหมื่นห้า
บ้านเนี้ยนะ
จ้ะ
อ๋อ
สามหมื่นห้า อันนี้เฉพาะเฉพาะว่าบ้านแต่รถน่ะเมื่อก่อนน่ะรถคันเนี่ยมันจะถูกยึด
อืม
แต่ว่าพี่ชายเขาก็ช่วยส่งเราด้วยเขาด้วยเขาก็ส่งจนหมดแต่เรายังยังมีเงินค้างของพี่ชายที่ยัง
อืม เท่าไหร่ค้างอยู่เท่าไหร่ค่ารถ
ค่ารถก็หลายหมื่นอยู่
ประมาณ
ประมาณเจ็ดหมื่นน่ะเจ็ดหมื่นบาทเราก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าลูกโตมาหรืออะไรอย่างเงี้ยพอที่จะช่วยเหลือได้เราก็อาจจะช่วยเขาส่วนตรงนี้ไปบ้าง
สรุปแล้วเป็นหนี้ประมาณแสนกับห้าพัน
ประมาณอยากให้หมดหนี้เร็วๆ
การที่เราอดทน ต่อสู้มาเนี่ยแล้วยังมีหนี้สินอยู่รู้สึกท้อไหมท้อไหม ฮะ
ท้อ
ถ้า มีพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีจะช่วยปลดหนี้ให้เราเนี่ย เราจะบอกเขายังไงดี
จะขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ช่วย ดูแลแม่ม่ายคนนี้หรือว่าช่วยเหลือทางด้านอื่นของครอบครัวนี้ ขอให้อัลเลาะห์จงเพิ่มพูนริสกี ให้แก่ ท่านที่ช่วยหรือช่วยเหลือที่เป็นมือบน สำหรับหญิงม่ายและครอบครัวนี้ ดุอาให้อัลเลาะห์จงคุ้มครองเพิ่มพูนริสกีแก่ครอบครัวของเขาทุกท่านและคณะกรรมการทุกท่านที่ช่วยเหลือหญิงม่าย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมยูซุฟขันธวิธินะครับเครือข่ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสำหรับครอบครัวคุณสุไบดาเนี่ยผมก็มาเยี่ยมกับครูรอชิดเนี่ยตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้ว นะครับก็เห็นสภาพนะครับ มีลูกสามคนแล้วก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับแล้วก็อยู่กับแม่ยาย นะแม่สามีนะครับแล้วก็สามีนี่ก็ถูกไฟช็อต เสียชีวิตในในขณะตรงนั้นเนี่ยผมผมมีความรู้สึกว่ากับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ลูกอีกสามคนเนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามีความกังวลแล้วก็เป็นห่วง ลูกลูกเขาก็ผมสัมผัสนี่ก็รู้สึกว่าเขานิสัยดีนะครับเจอก็ทักทายสลามให้สลามดีนะครับก็คือเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็มีความตั้งใจนะครับจากการที่เราได้มาพูดคุยเนี่ยก็เห็นความตั้งใจของเด็กนะครับก็อยากจะฝากใครที่มีทุนหรือว่าจะมอบให้กับพวกชาวกำพร้านี่ก็คืออันทำอยู่แล้วนะครับใครที่เป็นมือบนนี่ก็คือบริจาคกันมาเพื่อเพื่อจะได้ถึงเด็กๆเหล่านี้นะครับที่ยังขาดโอกาส
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือคุณสุเบดาซันสมันนะครับ เธอต่อสู้ชีวิต ด้วยกับความ เมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ พี่น้องท่านใดต้องการให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านปลดหนี้จากการซื้อบ้านรถยนต์ก็ดีเราใช้งบประมาณประมาณหนึ่งแสนกับห้าพันบาทเท่านั้นนะครับ พี่น้องสร้างชีวิตใหม่ของลูกกำพร้า น้องฟาริดาเนี่ยอยากจะเป็นแพทย์หญิง อินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะร่วมกันสนับสนุนให้ครอบครัวนี้เนี่ยนำไปสู่เป้าหมายที่ได้วางเอาไว้ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คุณสุเบดาได้อดทน แล้วก็ต่อสู้ชีวิตต่อไปด้วยแนวทางอิสลามนะฮะอยู่ในกรอบแห่งอิสลาม แล้วก็ด้วยความรักความเมตตาจากพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อินนามันมุมินูนอิควะแท้จริงผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกันพี่น้องท่านใดมีกองทุนซะกาตที่จะปลดหนี้ให้กับเธอ ที่จะร่วมซื้อบ้านให้กับเธอสามารถผ่านอย่างมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านี้ได้ครับวันนี้รายการเส้นทางซะกาตต้องจากลากันด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
الراكعين.